อีเห็นเสียงอีกดมันให้ อั่น <laughs> แต่คันเขียวคักเนาะ บางแลงนี่บ่ได้ บ่มีเวลาแวบมา มาค่ำมื้อนี้
ไปเฮ็ดหยังเมืองาน
บ่ บ่ได้เมือดอก ลุกขึ้นนั่นแล้วก็สระผมแล้วก็เลยอยากเป่าผม
ก็เลยคำบ่
เออ ลุก ลุกทีหลังเขา ปกติแล้วแม่สิตื่นก่อนนะ แต่ว่ามื้อนี้แม่ตื่นทีหลัง ถ้าสระผมมันจะใช้เวลา
ปกติแต่อาบก่อนเขาบ่อาบก่อนนะเขา
แม่นต้องอาบก่อน แล้วก็มานั่งปล่อยผมถูกอากาศภายนอกแล้วมันก็แห้ง แต่อันนี้ตื่นทีหลัง <laughs> มันก็เลยมาก็พอกระเทิน กินข้าวก็ค่ำแล้ววันนี้ แล้วมานั่งเป่าผมอยู่
เฮ็ดงานจะวะ
ย้านวะมื้อนี้ ย้านปวดท้อง
นี่แม่ก็สิส่งนี่
ย้านปวดท้อง
ส่งประจำ
เพราะมีห้องน้ำ ทักทายค่ะ ไสล่ะคือจั่งบ่มีผู้ใด
สี่ร้อย
อยู่ในนี่บ่ อยู่ในนี่อุ่นอุ่นตอนนี้นะ ในขณะนี้ เอ้า เบิ่งทางนั้นแต่ว่ากล้องเจ้าของไปเดะบัดนี้ขยับ โชว์ขี้โพ โอ้ มันบ่ถูกผมเด้ มันเข้าตาคนผู้อยู่ทางหลังว่ะ
นี่แม่ ส่งนี่แม่มื้อนี้
กินข้าวกับหยังหว่างแลง
มองแรกกินทอดหมูแม่แม่
กินแล้วก็เป็นเอ้อเล้อแหมกินข้าว ย้านย้านมื้อจั่งซี้ ย้านปวดท้อง ไปนอน
ผู้เรียนย่างไปบอกครูเจ้าเปลี่ยนเพลงเมื่อกี้เปลี่ยนเพลงเตย
อ๋อ ออกจากสองหั้นบ่
เนี่ย ร้อยเปื้อนที่ใจนะแม่เปลี่ยน
อ๋อ อืม <sighs> หาวทำไมเนี่ย อืม
คุณได้ละ
ออกมาจักโมง ออกจากที่พักจักโมง
สะบ่ายสามแม่ นอนอิ่มอยู่ได้ล่ะ
แม่ตื่นอาบน้ำสี่โมงแลงว่ะ ตื่นมาเที่ยแรกบ่ายสอง ถิ้มหัวลงอีกหลับ ตื่นอีกเที่ยสี่โมงอาบน้ำบัดนี้ สระผมบัดนี้
ตื่นอีกสี่โมงติ
<laughs> ตื่นสี่โมงตั่วก็ออกมาห้าโมง
ตรงนี้บ่
แต่บัดนั้นก็
บ่
บ่ทันได้นั่นอยู่
ตรงนี้
เวทีบ่ทันได้แล้วตอนมาฮอดมานั่งท่าอยู่ตั้งโดน
แล้วบ่แล้วสิเป็นหยังเขาก็สิว่าซะ
เออ
พอเวลาเสร็จแล้วให้ตัว
เออ ก็ฮอดเวลาพู้นล่ะ ก็มันก็ค่ำเดะบ่เห็นหุ่งกินข้าว ก็เลยรอไฟ เพิ่นปั่นไฟแล้วจั่งค่อยลงมากินข้าว มื้อนี้ก็เลยบ่มีเวลาได้เจิดได้เซิน มื้ออื่นไปไสเกาะวะ พรุ่งนี้งานที่ไหน ฮะ
อะไรนะครับ
รู้คิวงานบ่มื้ออื่นงานสิไปไส
จากดู
พนักงานขับรถว่าจั่งใดว่าดู ป๊าดกูว่ากูฉีดหลายแล้วมันฉีดหลายกว่าผมกูอีกเฮ้ย กูฉีดรอบเดียวเด้อ แต่มันก็แข็งปานนั้น
อันนี้ก็
แง่หีหมาฮ้องงี้โอ้ เนี่ย <laughs> ถ่ายคลิปได้บ่ล่ะบัดนี้ <laughs>
จะบอกอย่างแม่
โอ้ อือ
ช่วงนี้ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่ <laughs> เปิดบ่ได้เลยติ
ทาลิปนิดนึง
มาสคาราก็เบิดแล้วล่ะ สิได้ซื้อมาสคาราใหม่
คือกัน
บ่ทันได้โอบแป้งเดะ เฮ็ดผมไว้ซื่อ แม่นบ่มีแป้งซะล่ะวะมื้อนี้เอามาขอแหน่
แป้งอีหยัง
แป้งโอบผิว
อุ้ยนี่เกิดเบิดคือกันบ่ได้ซื้อมื้อใดว่าสิไปซื้อเขาว่ามันเบิด
เออ มื้อนั้นว่าสิซื้อ เขาบอกให้ฟ้าวแต่งหน้า แม่ก็เลยบ่ได้ไป
นั่นแหละมันบ่โหดคนในวงน่ะเหมาเบิดต้องถามพี่ใบเออเบิ่งนี่เพิ่นก็ไปบ่ทันคือกัน
ติ บ่มีแป้งอาบเดะมื้อนี้ อ๋อก็คิดพ้อเดะ คันบ่เว้าเรื่องนี้ก็บ่คิดพ้อ มีแป้งทาบ่
แดนเซอร์ก็เหมาไปเบิดพะนะ
อืม
เหมาก็เหมาก็บอกหมู่นำแหน่หมู่สิได้ไปซื้อต่อค่ะนะ
อืม จ่ายเงินมันไว้แล้วล่วงหน้าร้อยหนึ่ง ให้มันเอามาให้มันลืมมั้ง
ผู้ใด
เอ
เรื่องลงผิวดีต้องยกให้สาวน้อยแล้วนะซุมื้อนี้แดนเซอร์ลงดีอีหลีเนาะขาวกว่าหมอลำอีก
ก็เว้าเป็นตาแม่เสียใจแต่ขาวกว่าหมอลำ
บางคนบ่แม่นกับเจ้า
แต่ละมื้อกูว่ามันกูเกลียขี้ตมเกินไปตั่ว
เด้อฝนอย่าตกกันแล้วกันล่ะ
แต่ว่าแป้งอันนี้ถูกน้ำบ่ออกว่าง่ายเลย
ของเจ้าคือบอกของข่อยคือออก
ฮะ
ของข่อยคือออก
บ่ออกมาง่ายเลยขนาดถูกเสียถูกหยังก็ยังบ่เป็นรอยเลยอั่นแป้งอันนี้แม่ทาครีมหั้นล่ะ
แม่เจ้าว่าได้แต่งคอติ
บ่ก็ยังว่าบ่ทันลงผิวอยู่ว่ะ
เปลืองรองพื้นเนาะใส่อัน
แม่น
แนวลงผิวลงคอมันจะงามเนาะ
เออก็เนียนลงมาเลยก็สิมาทารองพื้นโอ้เปลืองแป้งอีกคันลงผิวลงพื้นแล้วก็ต้องทาแป้งเดะแป้งก็แพงไงใช้แป้งคิวเพชร
แต่งหน้า
แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
ว่าเขาถ้าปากแดงเหลือบยาบๆแท้
เอาเราต้องใส่กลอสไงคะก่อนจะขึ้นตอนนี้เราทาไว้ให้มันให้ตอนนี้เราทาลิปแมตต์แห้งก่อนเพราะว่าเราทำผมมันจะเลอะ
ต้องทาแบบกอดซุมื้อบ่
แม่น
มันจั่งเหลือบมันจั่งยาบบ่
แม่นทาขึ้นบ่เวลาร้องเพลงเดะปากแห้งถ้าเราทาแบบนี้ขึ้นไปน่ะบ่ได้เลยเดะลองหลายงานแล้วถามว่ามันสวยไหมมันสวยแต่ว่ามันปากแห้งอะเวลาที่เราพูดเราร้องเรารำ
มันไม่เด่นมันไม่อะไร
ติดบัดทีนี้อั่นคอแห้งบัดนี้ติดปากก็ติดบัดนี้คันเป็นก๊อซบัดนี้มันก็สำบายมันก็บ่เป็นหยัง
นี่บ่ แต่อยากแน่กับผมนี่ล่ะแล้วก็แมงไม้จะบินมากันแล้วกันแล้วเกาะติดอยู่นี่คือกัน
มีอันนั้นต่างหากเดะเจลต่างหากเจลสำหรับทาปากเจลที่ทาเป็นก๊อซน่ะซื้อมาเป็นหลอดอืมขาวผ่องเป็นยองใยโอ้ยเนียนละออละออเลย
พวกหน้าบ่ได้ไล่เด้เพราะเป็นคนหน้าน้อยอยู่แล้ว
โอ้ยละออเนาะ
แต่งจะได้แต่งจะได้ก็ได้ดอกออกแป๊บเดียวนึงเนี่ย
ตั่วคันบ่อยากเฮ็ดเอาเจ้าของก็เฮ็ดเอาตั่ว
เนี่ย
อยากเป็นจั่งใดก็เฮ็ดเอาหั้นล่ะอยากเป็นผู้งามก็เฮ็ดเอาบ่อยากงามก็เฮ็ดเอามันอยู่ขึ้นอยู่กับมือเจ้าของน่ะ
งามคนก็ได้ย่องบ่งามคนก็เว้าคือเก่า
คิดหยังเออ คิดคิดหยังหลายบ่บ่ได้หยังว่าแต่ออกไปงามเหลี่ยมยาบๆก็เอาเด้ทางนี้เออ
เนาะอิหยังก็แม่
บ่ได้หยังก็ช่างว่าแต่ออกไปเหลี่ยมงามเหลี่ยมยาบๆก็พอ
แม่นมันมันก็ม่วนมันก็มันก็ม่วนกับเจ้าของอยู่เดะ
เออ เออ
ก็นี่อยู่เดะ
อืมก็นั่นแหละความสุข
แม่น
ความสุขในระหว่างการทำงาน งานเราคือศิลปินนักแสดง ได้แต่งตัวสวยๆคำว่าแต่งตัวสวยๆคืออะไรล่ะ แต่งสวยๆอยู่แล้ว
เมียน
ได้แต่งตัวสวยในเมื่อคุณ
คำว่าแม่พญาแม่พญา
มีโอกาสได้แต่งตัวสวย
คำว่าพระเอกนางเอกเนาะแม่เนาะ
อืม
ต้องสวยๆต้องแต่ว่าคนก็หลายอยู่ในมือนี้อ้อมกว้างแต่คนก็หลาย
เต
หลายเริ่มเฮิงเฮิงเข้ามาแล้ว
อืมเฮาก็มั่นใจเด้คันเฮาผู้ดีผู้งามคันเฮาผู้ร้ายเลาสิมั่นใจอยู่บ่เป็นเรื่องโอ้ยสิไปหาแป้งลงผิวก่อนบัดใดจะมาเออระเหยลอยทรายบ่ได้
เมียเละ ครบไป
ฮะ
ครบเราไปคือสิไป
เออว่ะครบแล้วโดนแล้วเนาะโดนเติบแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้แม่ลุงด้วยครับ
เออในในเวลาแบบนี้ไม่หวั่นหรอกผิวแบบผ่องมาแล้วนะคะ
บ่หวั่นดอกที่ใกล้สิยังก็กระเต็ม
<laughs> เต็มที่
เต็มที่เลย
โอ้ยเนียนมากโฟกัสได้แบบว่าใกล้ชิดสนิทใจเลย
โฟกัสวีบ่ได้วีมันดำ
<laughs>
ดำสเปรย์ดำได้บ่แม่นดำอิหยังเด้
เนียน
บ่แม่นขี้หัวเด้
กูว่าจะเอาไปซักอยู่ตัว ผมไอ้หวีสำหรับเฮ็ดผมว่าจะเอาไปซักออก มันต้องซักออกไว้เรื่อยๆ
ไม่ใช่ว่าคาบหัวคาบอะไรนะครับมันเป็นคาบสเปรย์
แม่นต้องเอาไปซักออกไว้เวลาเฮ็ดผมมันสิได้บ่เหนียว
เนี่ย
เออๆโอเคๆแม่จะไปหาแป้งโอบผิวละ